ป้ายแดง 739,000 บาท ตอนนี้เหลือเพียง 515,000 บาทเท่านั้น สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับนัดอีกแล้วนะครับวันนี้นัดมีรถนะครับมารีวิวนะครับกับเจ้ากระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้นะครับ Toyota REVO Double Cab นะครับรุ่นย่อย 2.4 Entry เกียร์ออโต้ปี 2024 นะครับมือเดียวป้ายแดงกับเลขไมล์ใช้น้อยเพียงแค่ 22,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับออกห้างมาถึง 739,000 บาทนะครับตอนนี้เหลือเพียง 515,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งประหยัดจากรถใหม่ป้ายแดงถึง 224,000 บาทเลยนะครับรถนะครับของเรามีการตรวจ inspection เรียบร้อยนะครับรับประกันตัวถังโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับว่าเจ้า Toyota REVO คันนี้นะครับภายนอกและภายในสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัทไปชมกันเลยครับ จากด้านหน้านะครับกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับขนาดใหญ่นะครับแล้วก็คิ้วฝากระโปรงสีดำมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็โลโก้นะครับ Toyota แบบโครเมียมนะครับด้านล่างนะครับก็จะตกแต่งนะครับไฟ daytime นะครับ running light แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับมาพร้อมนะครับส่วนโคมไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าเดิมนะครับจากโรงงานนะครับไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับตัวรถสีขาวนะครับรับประกันตัวถังโครงสร้างให้เรียบร้อยนะครับตรวจสภาพทุกจุดนะครับคันนี้ถัดมาด้านข้างนะครับก็จะเป็นล้อแม็กแต่งนะครับขอบ 18 นิ้วนะครับรัดด้วยยางข้างหน้านะครับ 245 70 R18 นะครับข้างหลัง 245 75 R18 นะครับ แม็กนะครับเป็นของ RE 30นะครับ ถัดมานะครับตัวมือเปิดนะครับจะได้เป็นมือเปิดสีดำนะครับตัดกับตัวรถสีขาวนะครับด้านบนตกแต่งด้วยคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ เจ้าของเดิมนะครับจัดทรงนะครับลงล้อนะครับเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับไม่ได้เตี้ยมากนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายนะครับ ถัดมานะครับด้านท้ายไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายเลข3นะครับแบบ LED นะครับสวยงามนะครับสำหรับ Toyota REVO นะครับคันนี้ใครหาอยู่นะครับกับรถเกียร์ออโต้นะครับกับงบราคาไม่เกิน 550,000 บาทนะครับต้องคันนี้เลยนะครับเราขายเพียง 515,000 บาทเท่านั้นนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับการันตีนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านภายในกันต่อนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับเบาะผ้านะครับสีดำนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับภายในใหม่กิฟนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ นะครับฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมาพร้อมนะครับ พวงมาลัยแบบ power นะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 22,822 กิโลเมตรนะครับ รับประกันไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ แล้วก็คันนี้warranty ศูนย์หมดปี 2027 นะครับ ส่วนเครื่องเล่นก็มาพร้อมหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถกระบะเกียร์ออโต้อยู่นะครับ รีบเลยนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ 515,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์เริ่มต้นออกรถ 0 บาทนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 ตลอดสัญญานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถนะครับ กระบะเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับ นัดแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนัดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะครับของทางโชว์รูมเราสำหรับวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ